นรกของข้า รอต้อนรับไอ้พวกคนชั่วเสมอ พวกเดรัจฉาน ตาย ตาย
พิภพมัจจุราชใครถึงคาดดับชีวี สวรรค์ตรวจดูบัญชีถ้าทำดีให้ไปสวรรค์
ทำชั่วพญายมว่าไง
ก็ส่งลงไปนรกโลกัน ต้นงิ้วกระทะทองแดงเอาหอกแหลมแทงทุกวันทุกวัน
พญายม
อัญญชีวนรก
สุวรรณ สุวรรณ
สังฆาตะนรก สามแรงแข่งขันทำดี
หลบไปก่อนลูก มันเป็นเรื่องบาดหมางระหว่างเรา ลูกฉันไม่เกี่ยว
มึงจะต้องตาย กูก็จะจองล้างจองผลาญทุกสิ่งที่มึงรักเหมือนกับที่มึงทำลายชีวิตกูจนไม่เหลืออะไรแล้วเว้ย เวลา เวลา ไอ้ชัย
ไม่พูดไม่ต้องเข้ามาลูก
เสร็จกู
ไม่บุญ
เตรียมตัวลงนรกไปพร้อมลูกเองได้เลยไอ้ชัย
ข้าพระองค์มิอาจทนดูได้แล้วพระพุทธเจ้าค่ะ
ความผิดนับไม่ถ้วน จะโยนมันไปลงนรกขุมไหนก่อนดี
หมกมุ่นในโลกียวิสัย ไร้ซึ่งศีลธรรม แหกข้อประเพณี ฆ่าคนอย่างเลือดเย็น เจ้าชู้หลายเมีย คบซ้อนซ่อนรักทำธุรกิจผิดกฎหมายแถมยังฟอกเงิน
อ๋อ สาธยายถึงพรุ่งนี้ก็คงไม่จบ
อำนาจนักการเมืองของมันทำให้เกิดความยุติธรรมอำพราง มันสั่งเก็บพยานจนไม่เหลือรอดไปให้การในชั้นศาลเลยสักคน
ถึงจะอำพรางเก่งแค่ไหน แต่มันก็ไม่รอดพ้นสายตาข้าได้ ไอ้พวกเน้นสร้างภาพ แต่ไม่สร้างความดี
ความสำเร็จในการบริหารธุรกิจคือการดูแลหัวใจคนในบ้าน
พ่อ
อ้าวลูกมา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  การเป็น Family Man ทำให้ผมรักพี่น้องประชาชนเหมือนกับคนในครอบครัว สิ่งสำคัญน่ะ บางทีเราก็มองไม่เห็นมันด้วยตาเปล่า แต่เรามองเห็นมันได้ด้วยหัวใจนะลูก
เหมือนกับความรักของคุณพ่อเหรอคะ
ถูกต้องแล้วลูก <laughs> นี่คือเคล็ดลับความสำเร็จบนเส้นทางการเมืองของผม เออ ก็ฉันบอกแกแล้วไง ขยี้ไปเลยคำว่า Family Man เนี่ย ขยี้ไป โอ้โหนี่ น่ารำคาญเว้ยแกจะใส่หัวใส่ท้ายใส่อะไรแกก็ใส่ไปเถอะเข้าใจไหมใส่ไปเลย เฮ้ย ถามอะไรอีกมั้ง เมลอน ทำให้เฮียมีความสุขหน่อยสิจ๊ะได้ไหม
ได้สิจ๊ะ
เฮ้ย
Family Man กับผีนะสิ ฉันจะแฉแกให้หมดเลยนะอีแกตันหากลับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้องดา ใจเย็นๆวางปืนลงก่อนนะ เรื่องนี้ พี่อธิบายนะให้ได้
ไอ้ภาพอุบาทที่เห็นอยู่ตรงหน้าเนี่ยนะมันก็ฟ้องหมดแล้วว่านอกจากแกเนี่ยจะเป็นผัวเฮงซวยแล้วนะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยอีเอกสารนี้อีก แกกล้าทำตัวเป็นโจรกระจอกอะปลอมเอกสารหุ้นบริษัทพ่อฉันเป็นชื่ออีเมลอนเน่านั้นได้ไง
พี่ว่า ต้องมีอะไรผิดพลาดแล้วล่ะ คนอย่างพี่เนี่ยนะ จะใจดำกับน้องดากับลูกได้ยังไง โอ้ เอา เอกสารมาให้พี่ดู นะ ขอขอขอพี่ดูเอกสารหน่อย นะ ส่งมาสิน้องดา
จะไปไหน
ไม่เอาไม่เอา ไม่เอาปล่อยปืนปล่อยปืน ปล่อยปล่อย เฮ้ย นี่ แกทำอะไรลงไปเนี่ยถ้ามันเกิดมันตายเนี่ยนะเราสองคนไม่ซวยกันใหญ่เหรอฮะ
ก็ยังดีกว่ามันลุกขึ้นมาฆ่าเราตายทั้งคู่นะเฮีย
ช่วยด้วย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มานี่มานี่มานี่ เฮ้ย
นี่มาถึงจนขนาดนี้แล้ว เฮียยังจะช่วยมันอยู่อีกเหรอเรารีบฆ่ามันแล้วก็เอาเงินหนีออกนอกประเทศกันเถอะเสีย
หนีเหรอ เป็นลูกฉันล่ะ โง่ไปหน่อยเลย พูดอะไรออกมา ว่าไง
ฮัลโหลนี่เสี่ยยังจะเอายายนั่นไปส่งโรงพยาบาลทำไมอ่ะถ้าเกิดมันแฉขึ้นมาฉันไม่ยอมนอนตายในคุกคนเดียวหรอกนะ
นี่ คนสมองลูกโป่งอย่างเธอ พูดไปก็ไม่เข้าใจหรอก แล้วก็รู้ไว้นะ ว่าคนอย่างฉันน่ะ ไม่มีวันยอมมีจุดจบแบบนั้นหรอก
ไปนอนได้แล้วลูก เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ตื่นสายหรอก
แต่คุณพ่อบอกเองว่าถ้าโตเป็นผู้ใหญ่ต้องคุยด้วยเหตุผล
แต่ถ้าผู้ใหญ่คนนั้นทำผิดเนี่ยจะต้องโดนอะไรนะ
โดนจับแต่หนูทำผิดข้อหาใดมิทราบคะ
ข้อแรกนะ หนูบุกรุกห้องพ่อ
แต่คุณพ่อต้องมีหมายจับ
แต่ถ้าทำผิดซึ่งหน้าเนี่ยก็สามารถรวบตัวได้ทันที มานี่เลยไปไหน จะไปไหนจะไปไหนไปเลย ว่าไงหมวด
คือผมเนี่ยกำลังขับรถจะพาภรรยาไปทานข้าวครับแล้วพอขับมาถึงตรงนี้ครับอยู่ๆรถมันก็เกิดเสียหลักพุ่งเข้ามาชนกับต้นไม้เนี่ยแล้วตอนนี้ภรรยาผมเป็นไงบ้างครับ
ไม่น่าเป็นไปได้
ฮะ ภรรยาผม ตายแล้วเหรอครับ โอ้ เป็นไปไม่ได้ ไม่จริงเป็นไปไม่ได้ ผมผมจะทำทุกอย่างให้เธอฟื้น
มันสายเกินไปแล้วครับ ผมเข้าใจนะครับ กว่าจะผ่านช่วงเวลานี้ไปได้เนี่ยมันยากขนาดไหน ผมเองก็เคยเสียภรรยามาก่อน แต่ สิ่งที่ทำให้ผมอยู่ได้จนถึงทุกวันนี้เนี่ย ก็คือลูกสาวผมครับ
ครับ ขอบคุณ ขอบคุณผู้กองนะครับ ที่ช่วยเตือนสติให้ผมได้รู้ว่า ยังมีคนรอผมอยู่
ช่วยให้ห้องชันสูตรตรวจสอบร่างของผู้ตายอย่างละเอียดด้วยนะครับ โดยเฉพาะส่วนท้ายทอยของผู้ตายครับ
พิภพมัจจุราช ทำชั่วพญายมว่าไง ก็ส่งลงไปนรกโลกัน ต้นงิ้วกระทะทองแดงเอาหอกแหลมแทงทุกวันทุกวัน พญายม
พ่อ
อ้าวลูก
พ่อไปส่งหนูที่โรงเรียนอีกวันหนึ่งไม่ได้หรอคะ
โอ้วันนี้พ่อต้องขอโทษจริงๆนะพ่อไปไม่ได้อะลูกพ่อนัดกับผู้ใหญ่ไว้เอางี้ไว้พรุ่งนี้พ่อไปส่ง นะ โอ้ไม่ต้องร้องสิลูกไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องนะไม่ต้องร้องคนดีลูก พรุ่งนี้พ่อไปส่งพ่อสัญญา พรุ่งนี้
สวัสดีจ้าพี่ชื่อเมลอนนะจ๊ะเรียกพี่เมย์ก็ได้
นี่ เธอมาสายนะ เดี๋ยวลูกฉันก็ไปไม่ทันโรงเรียนพอดี
นิดหน่อยเองนะเสียแค่เนี้ย ขอโทษค่ะท่านโป้ง สวัสดีจ้าพี่ชื่อเมลอนนะจ๊ะเรียกว่าพี่เมย์ก็ได้ เด็กสมัยนี้ไร้มารยาท
นี่ ระวังคำพูดหน่อย ฉันไม่อยากให้ลูกรู้เรื่องของเราเข้าใจไหม
ค่ะท่าน
ครับสวัสดีครับท่าน ฮะ จริงเหรอครับท่าน โอ้ครับครับ เออเรื่องค่าน้ำชาท่านไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเอาไว้ให้ท่านกับมือเดี๋ยวนี้เลย ครับครับท่านสวัสดีครับ
น่ารักอะ
อืมพี่อันนี้ทำอาหาร
กลับไปก่อนก็ได้นะไม่ต้องมานั่งเป็นเพื่อนเจี๊ยบหรอก
กลับบ้านไปยิ่งเหงาพ่อมัวแต่ยุ่งกับงานมากกว่าคุยกับเราอีก
เจี๊ยบพี่มาแล้วอย่าบอกคุณพ่อนะว่าพี่อะมาสาย
พี่อะต้องขอโทษเพื่อนเจี๊ยบมากกว่าเขาอุตส่าห์มานั่งเป็นเพื่อน
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ
ใบบุญ พ่อมาแล้วลูก
คุณพ่อ
บ๊ายบาย
การบ้านเยอะไหมวันนี้
ไม่เยอะค่ะ พ่อคะ พักกินข้าวกับหนูก่อนไหม
ได้จ้ะ
จะให้รีบปิดคดีว่าเป็นอุบัติเหตุเหรอครับท่าน แต่มันมีอะไรหลายอย่างน่าสงสัยนะครับ แต่ท่านครับ แล้วทำแบบนี้จะไม่ยิ่งทำให้ประชาชนสงสัยเหรอครับ
แต่วันนั้นคุณก็เห็นเองกับตาในที่เกิดเหตุอะ
แต่อุบัติเหตุครั้งนี้อาจจะเป็นยุติธรรมอำพรางก็ได้นะครับท่าน เพื่อปกปิดความจริงอะไรบางอย่าง
คุณกำลังกล่าวหาคนอย่างเสี่ยโป้งที่เขาชอบช่วยเหลือสังคมจะเป็นฆาตกรอย่างนั้นเหรอ
ให้หลักฐานเป็นตัวพิสูจน์ไหมครับ ว่าความจริงคืออะไร
ยังดีที่มีคนอย่างเจ้าชัยยุทธรู้ทันแผนยุติธรรมอำพรางของพวก
ไอ้หมอนั่นมันมีตาทิพย์เยี่ยงพระองค์หรือพระพุทธเจ้าค่ะ
เขาเรียกกระบวนการนิติวิทยาศาสตร์ท่านสุวรรณ เวลารถชน ศีรษะของผู้ตาย จะต้องกระแทกกับหน้ารถถูกไหม
ไม่น่าเป็นไปได้
แต่จู่ๆนี่กลับมีรอยช้ำต้นคอที่ด้านหลังของผู้ตายได้เยี่ยงไร
ยิ่งผลชันสูตรออกมาว่า กะโหลกด้านหลังร้าวจากการโดนของแข็งทุบ แสดงว่า ผู้ตายได้รับการทำร้ายจากที่อื่นมาก่อน
แบบนี้สินะ ที่เรียกว่ายุติธรรมอำพราง ร่วมมือกับเมียน้อยฆ่าเมียหลวงเพื่ออำพรางคดี
ต้องมีอีกกี่ชีวิต ที่ต้องสังเวยเพราะความโลภของมัน
เป้าหมายมาถึงแล้วครับ
รับทราบ คุณครับ
ครับ
ผมเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ครับ มีเรื่องอะไรเหรอครับ
เลือกจุดเกิดเหตุได้เหมาะมาก ไม่มีกล้องวงจรปิดสักตัว
ถึงไม่มีกล้องตรงจุดเกิดเหตุ แต่นี่คือคลิปจากกล้องตรงปากซอยที่เกิดเหตุครับ
ไรเดอร์ขี่ออกมาได้ใกล้เคียงกับช่วงเวลาที่รถชนพอดี
ทางเราได้สืบไปเรียบร้อยแล้วครับ ว่าคนในคลิปนี่คือคุณที่ไปส่งของช่วงเวลานั้น คุณเป็นพยานคนเดียวครับ ผมขอความร่วมมือ หยุดก่อนคุณ คุณ เฮ้ย ยอมยอมเลยพี่ยอมแล้ว ผมยอมแล้วพี่ คุณจะให้ผมใช้กำลังทำไม ผมไม่ได้ให้คุณไปเป็นพยานแค่นั้นเอง ไปลุกโอ้โหเบาดิพี่
ฉายามือปราบกระดูกเหล็กอย่างมันมันไม่ตายง่ายๆ
คุณเป็นพ่อคนเนี่ยคุณจะสอนลูกให้เป็นคนดีได้ยังในเมื่อคุณยังไม่รู้ดีรู้ชั่วเลย
ในสายตาคนบนโลกมนุษย์ ก็จะมองว่ากฎแห่งกรรม จะเป็นเพียงนิทานหลอก
<laughs> กลางมาตลอด สุดท้ายก็มาจบชีวิตในกรงขัง
แต่ว่าการจะรอลงโทษมันเมื่อตอนมันสิ้นอายุไข มันจะไม่ช้าไปหรือพระพุทธเจ้าข้า
การเดินหมากติดเกมครั้งนี้จะสั่งสอนมันให้เข็ดจนวันตาย
พิภพมัจจุราชใครถึงคาดดับชีวี สวรรค์ตรวจดูบัญชีถ้าทำดีให้ไปสวรรค์
ทำชั่วพญายมว่าไง
ก็ส่งลงไปนรกโลกันต้นงิ้วกระทะทองแดงเอาหอกแหลมแทงทุกวันทุกวัน
พญายมว้าฮ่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 า
สามแรงแข่งขันทำดีทำดี เจาะถึงเท่งถึง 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 พิภพมัจจุราชใครถึงคาดดับชีวี สวรรค์ตรวจดูบัญชีถ้าทำดีให้ไปสวรรค์
ทำชั่วพญายมว่าไง
ก็ส่งลงไปนรกโลกันต้นงิ กระทะทองแดงเอาหอกแหลมแทงทุกวันทุกวัน
พญายมว้าฮ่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 า
สามแรงแข็งขันทำดีทำดี เจาะถึงจริงถึงเจาะถึงเท่งถึงเจาะถึงจริงถึงเจาะถึงเท่งถึงเจาะถึงจริงถึงเจาะถึงเท่งถึง
พญายมว้าฮ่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 า
สามแรงแข็งขันทำดีทำดี เจาะถึงจริงถึงเจาะถึงเท่งถึงเจาะถึงจริงถึงเจาะถึงเท่งถึงเจาะถึงจริงถึงเจาะถึงเท่งถึง พิภพมัจจุราชใครถึงคาดดับชีวี สวรรค์ตรวจดูบัญชีถ้าทำดีให้ไปสวรรค์
ทำชั่วพญายมว่าไง
ก็ส่งลงไปนรกโลกันต้นงิ้วกระทะทองแดงเอาหอกแหลมแทงทุกวันทุกวัน
พญายมว้าฮ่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 า
สามแรงแข็งขันทำดีทำดี เจาะถึงจริงถึงเจาะถึงเท่งถึงเจาะถึงจริงถึงเจาะถึงเท่งถึงเจาะถึงจริงถึงเจาะถึงเท่งถึง